ข่าวด่วนครับทุกคน สปอนเซอร์โคตรจะปลื้มเมื่อเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ติดหนึ่งในมาแรง และเพลงของพ่อโจกำลังจะตามมานะครับ ล่าสุดวันนี้เรามาคุยกันเนาะทุกคนเรื่องของสปอนเซอร์บ้างที่สนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจครับในการถ่ายทำ เอ็ม วี หรือนะครับการให้บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเป็นสปอนเซอร์นั่นเองครับทุกคนสมไหมล่ะครับ คุ้มมากๆเลยเนาะที่ได้มีการว่าจ้างให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจเนี่ยไปเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์นั่นก็คือกังนัมคลินิกนั่นเอง ซึ่งเป็นสอง เอ็ม วี นะครับเป็นคู่พ่อลูกคู่บุญนี่แหละ ที่เขานะครับมีโลโก้ขึ้นมาเป็นกังนัมคลินิกก่อนที่จะเข้า เอ็ม วี เพลงใหม่ อย่างเอิ้นฮักนางเอกน้อยครับทุกคนตอนนี้กำลังทะลุ ห้า ล้านไปที่เรียบร้อยแล้วอ่ะแล้ว ดังไปทั่วโลกอะครับทุกคนสปอนเซอร์จะไม่เข้าได้ยังไงก็คือโอ้โหคุ้มมากนะครับคุ้มมากต้องบอกเลยว่าถ้าเราเป็น เจ้าของคลินิกเราจะรู้สึกว่าโอ้โห ฉันคิดถูกมากที่ฉันจ้างอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจเป็นพรีเซนเตอร์นะเพราะว่าทุกคนเห็นเห็นอะไรเห็นคนทั่วโลกมา recap มาเห็นโลโก้ของกังนัมคลินิกนะครับเห็นเนาะเห็นบางช่องเขาบอกว่าโอ้กังนัมคลินิกนะครับก็แบบชาวต่างชาติก็มา recap กันไปก็มา reaction กันไปแล้วก็คนทั่วประเทศเนี่ย หันมาสนใจกังนัมคลินิกครับเนาะจะศัลยกรรมจะทำสวยทำหล่อต่างๆเนี่ยต้อง กังนัมคลินิกเท่านั้นนะครับทุกคนคือคือเรามองว่าในเรื่องของการความคุ้มอะไรต่างๆคือช่วงนี้กระแสของอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจหรือพ่อโจเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยของประเทศไทยขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับให้อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ดียิ่งขึ้นอย่างเราจะเห็นว่าพ่อค้าแม่ขายได้มาขายของตามงานหมอลำนะครับได้มาขายของตามสถานที่ต่างๆก็คือทำให้แบบว่าโอ้โหชาวไทยมีมีเขาเรียกว่าอะไรมีการค้าขายที่ดีขึ้นเศรษฐกิจคล่องขึ้นนะครับทุกคนอันนี้ก็คือยกความดีความชอบเลยให้วงการหมอลำจริงๆนะครับให้ชาวอีสานนะครับได้ลืมตาอ้าปากกันได้เนาะทุกคนนี่แหละอุ๋งอิ๋งคือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงแล้วตอนนี้น้องไปไกลถึงระดับโลกแล้ว นะครับหมายถึงว่าตอนนี้โอ้โหคนต่างประเทศเนี่ยออกมา reaction คือเยอะมากๆอันนี้ไม่ได้อวยเวอร์ไม่ได้อวยเกินคือเดี๋ยวเวลาอุ้มอิ่มอวยน้องมันก็จะชอบมีคอมเมนต์ที่แบบ นะว่าเราอวยเกินเหตุอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรเราก็ เราอยากพูดอ่ะก็คือก็ช่องเราอ่ะทำไมใช่ไหมครับเนาะคือเราพูดตามหลักความเป็นจริงครับสิ่งที่เราเห็นนะครับสิ่งที่มันเป็นอยู่พูดตามความจริงนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ดีใจแทนสปอนเซอร์อันนี้บอกเลยคลิปนี้ อุ้มอิ่มดีใจแทนสปอนเซอร์ที่จ้างน้องจริงๆนะใครอยากสปอนเซอร์ท่านไหนอยากจะเข้าอยากจะจ้างอุ๋งอิ๋งเข้าได้คุ้มแน่นอนทุ่มไปเถอะทุกคนทุ่มน้องไปเลยจะกี่ล้านก็ทุ่มไปเลยคุ้มแน่นอนดูทุกคนดิดูอ่า ผู้สนับสนุนแต่ละท่านดิที่มีโลโก้ขึ้นน่ะ คุณจะไม่อยากอุดหนุนหรอขนาดอุ้มอิ่มเองอุ้มยังแบบตอนนี้อุ้มอยากจะไปทำที่กังนัมคลินิกเลยนะครับเนาะช่วงนี้คือแบบโอ้โหหน้าเราเริ่มแบบว่าทำงานเยอะนะครับตีนกาเริ่มมาเราก็อยากจะไปกังนัมคลินิกใช่ไหมเพราะว่าเราจะได้แบบเออนี่นะมาตามอุ๋งอิ๋งนะอะไรเงี้ยคือเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี อ่ะเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็เนาะสินค้าตัวไหนที่น้อง แม้กระทั่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างได้รับ ไฟไลฟ์นะครับเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหม เราก็อยากใช้ตามอ่ะทุกคนเราก็อยากใช้ตามแล้วอ่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วคุ้มครับสปอนเซอร์ที่จะเข้าหรือว่าจะมาจ้างอุ๋งอิ๋งหรือว่าจะมาจ้างบอสโจเนี่ยอุ้มมองว่าคุ้มมากๆนะดีใจดีใจแทนสปอนเซอร์ที่แบบว่าโอ้โหเพลงของพ่อก็กำลังพุ่งทะยานแล้วก็เพลงของลูกก็คือแบบไม่แผ่วเลยจริงๆหนึ่งในมาแรงตลอดระยะเวลาหกวันเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับนะปังมากจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า ยอมรับ ยอมรับกับกระแสของน้องยอมรับกับ เอฟ ซี แฟนคลับครับที่ช่วยดันช่วยเชียร์น้องจนถึงจนถึงแบบทุกวันนี้นะครับศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่งเวลาพูดคำนี้ทีไรอุ้มอิ่มรู้สึกขนลุกตลอดเลยอะนะศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่งใครจะไปเชื่อว่าเด็กผู้หญิงคนนึงตัวเล็กๆแล้วก็ตัวเล็กๆคือไม่มีอะไรเลยอะน้องมาจากศูนย์น้องมาจากดินจริงๆร้องเพลงตามตลาดนัดนี้ทุกคนจะก้าวมาสู่ศิลปินที่ทุกคนแบบ ชื่นชมชื่นชอบทั้งประเทศแล้วก็ถือได้ว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับขนาดนี้เราดีใจเนาะอุ้มอิ่มน่ะคือตอนเจอน้องครั้งแรกเรารู้สึกปลื้มเรารู้สึก อินน่ะเรารู้สึกแบบ อ่าเพราะคำนี้เลยนะคำเดียวเลยศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่งเนี่ยคือชอบมากๆเวลาฟังเรารู้สึกแบบ ขนลุก รู้สึกว่าเออเด็กผู้หญิงคนนี้ทำได้ว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ดีใจครับดีใจกับน้องดีใจกับทางด้านบอสโจแล้วก็ที่สำคัญเลยดีใจกับนี่แหละสปอนเซอร์มากๆเนาะใครที่อยากเข้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้าไปเลยเข้าไปเลยเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นยุคของเขาแล้วจริงๆนะครับถือว่าเป็นยุคเขาแล้วจริงๆวันนี้แบบว่าจะงอยผมนะครับ เป็นยุคของเขาแล้วจริงๆแล้วก็ นะครับดีใจด้วยดีใจกับบอสโจเนาะ คือถ้าเปรียบเทียบอะเป็นเสียงขออนุญาตยกตัวอย่างเลยเป็นเสียงอีสานในสมัยก่อน ยุคนี้ก็คือยุคของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในตอนนั้นเลย ดังหมด ทุกคนในวงดังหมดเป็นที่รู้จักหมดนะครับ เป็นแบบในยุคนั้นเลยนะตอนนี้อันนี้ขออนุญาตพูดพูดได้เลยนะครับพูดได้เลยแบบไม่มีข้อกังขาเพราะมันเป็นความจริงเนาะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับ ก็ชื่นชมนะครับชื่นชมจริงๆการบริหารงานของบอสโจแล้วก็โหใครบอกว่าเพลงนี้จะไม่ไม่มาแรงตอนนี้คิดว่ากำลังจะขึ้นมาแรงแล้วแล้วก็ไปช่วยดันช่วยเชียร์ช่วยแชร์กัน เอ็ม วี ดีมากเพลงดีมากติดหูเหมือนจบแบบเท่ๆเลยทุกคนเพลงเนี้ย เพราะว่าโอ้โหได้ทั้งพี่เพชรเนาะสารัตแล้วก็ได้ทั้งบอสโจมารวมพลังกันเสียงบอสโจก็แบบพุ่งเสียงพี่เพชรสารัตก็นุ่มนวลแล้วมันก็มาแบบ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นมิมข่าวกระแสคือชอบมากๆแล้วก็ไม่มีไม่มี คอรหาเลยว่าจะไม่ชอบเพลงนี้เพลงนี้เพราะมากๆนะครับเนาะ สำหรับช่วงนี้อุ้มอิ่มนะครับก็อยู่กรุงเทพนะครับกรุงเทพมหานครแล้วก็ไปไปมามาพรุ่งนี้ก็จะไปที่เกาะล้านครับทุกคนคือเป็นงานแบบรีวิวนะครับรับงานด้วยแล้วก็เมื่อคืนนี้จัดรายการขอบพระคุณทุกคนมากๆอย่าลืมนะครับอุ้มอิ่มทุกวันพฤหัสนะแบบว่าถ้าสาวน้อยไลฟ์สดก็แวะเวียนมาชมอุ้มอิ่มได้มาขอเพลงกันได้เพื่อที่จะให้เพลงของ ศิลปินที่เรารักนะครับขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของคนลูกทุ่งเนาะ นะครับต้องบอกว่าอย่างนี้เลยเมื่อวานนี้ทุกคนมาขอเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยสุดยอดมากๆน่ารักมากๆนะครับคือเอ่อช่องอุ้มอิ่มนะครับ ดีใจมากที่ทุกคนเข้ามาสนับสนุนเข้ามา support เข้ามาให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่ ปลื้มใจครับ ที่ เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาติดตามเราแล้วก็มาให้ความสำคัญกับเรามากๆคือเมื่อคืนนี้นั่งรถมายังจะร้องไห้เลยทุกคนร้องไห้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อคืนนี้ทุกคนเข้าไปให้กำลังใจอุ้มอิ่มเยอะมากในในรายการม่วนซื่นคลื่นร้อยสามของคนลูกทุ่งนะครับต้องบอกว่าเปิดให้ทุกคนฟังทั่วประเทศทั่วโลกกันเลยเมื่อคืนนี้นะครับสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยขอบคุณมากๆนะครับที่เอ็นดูอุ้มอิ่มเนาะไม่ว่าจะทุกๆเรื่องราวเลยทุกคนยัง support ยังดูแลอุ้มอิ่มน่ารักมากๆแล้วก็สำหรับคลิปนี้ไปปั่นกันต่อครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วก็ยืนหนึ่งเหมือนเขายืนเมาเหมือนอ้ายไปไปครับทุกคนไปไปใครที่ดูจบนะตอนนี้รีบๆเลยรีบๆเลยนะ <laughs> ฝากทุกคนช่วยเชียร์ช่วยแชร์มิมข่าวกระแสด้วยนะนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะวันนี้แดดร้อนอีกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ